สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเขตต์ ฐานทัพเจอจุดเปลี่ยนชีวิตคู่ก่อนตัดใจขอจบรัก สิบ ปีเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของนักแสดงมากฝีมือเขตต์ ฐานทัพกับแนท ทักษญาที่ตอนนี้มีบุตรชายน้องดีจ้ามาเติมเต็มความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกวันแต่ก่อนที่ทั้งเขตและแนทจะตกลงใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนั้นเจ้าตัวมาร่วมกันเปิดใจถึงเส้นทางความรักฝ่ายแนทแอบน้อยใจนิดนึงที่เขตเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่มีวันรักแนทได้มากกว่าคนเก่าถามว่าจริงหรือเปล่าที่พี่เขตไม่ทิ้งลายคาสโนวาขนาดแต่งงานไปแล้วก็ยังมีสาวๆทอดสะพานส่งไดเรกมาเขตกล่าวว่ามีบ้างมีบ้างช่วงยังเคลียร์ไม่เรียบร้อยถามว่าแนทได้ตรวจโทรศัพท์พี่เขาไหมแนทกล่าวว่าไม่ตรวจไม่เช็คเพราะว่าขี้เกียจหาเรื่องใส่ตัวถามว่าหึงไหมแนทก็แค่พูดพูดแต่ไม่ใช่ไปตามอะไรแบบนั้นถามว่าที่เราหึงแสดงว่าเราต้องรู้อะไรมาบ้างแนทกล่าวว่าช่วงนี้ไม่มีตั้งแต่แต่งงานคลีนมากแต่ก่อนแต่งมีบ้างเหมือนเขายังเคลียร์ไม่หมดถามว่าเรื่องอดีตคู่จิ้นที่ทำให้ทั้งคู่ทะเลาะอย่างแรงมาแล้วแนทกล่าวว่าอันนี้น่าจะเป็นทางแนทมากกว่าพี่เขตเขาไม่มีอะไรหรอกค่ะแนทว่าอันนี้มันเป็นปัญหาของคนที่มีแฟนเป็นดาราแล้วมันหลีกไม่ได้มันเห็นในสื่อเห็นทั่วไปมันไปไหนไม่ได้แนทก็น้อยเพราะแนทเป็นคนคิดมากถามว่าทำไมถึงน้อยมีคนมาพูดเปรียบเทียบเราหรือยังไงแนทกล่าวว่าคือมันเคยมีครั้งหนึ่งสมัยคุยกันได้ไม่ถึงเดือนพี่เขตบอกแนทว่าไม่มีวันรักแนทได้มากกว่าเขาถามว่าคุณแปลประโยคนี้ในความคิดของคุณให้เขาฟังเขตกล่าวว่าคือคนแต่ละคนมีความแตกต่างกันความประทับใจและความทรงจำกับคนคนหนึ่งมันจะอยู่แบบนั้นตลอดไปนี่คือสิ่งใหม่ที่เข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ใหม่เริ่มต้นใหม่วันหนึ่งจะเป็นยังไงไม่รู้ณเวลานั้นที่พูดคำนี้ออกไปนะครับแต่ว่าวันนี้ผมตอบได้เลยว่าผมตัดสินใจไม่ผิดถามว่าเห็นว่าคุณแนทจะหย่ากับคุณคุณไปทะเลาะเขาเรื่องอะไรเขตกล่าวว่าผมไม่รู้ตัวคือเรื่องของเรื่องทะเลาะกันเสร็จปุ๊บผมก็ปิดประตูรถแล้วผมก็ขึ้นไปบนห้องมันก็มีประตูแยกออกไปเป็นห้องนอนสำรองผมกะว่าจะนอนห้องนอนสำรองเสร็จแล้วก็ต้องคิดในใจว่าทะเลาะทำไมเดี๋ยวก็ต้องดีกันก็กลับมาห้องนอนตัวเองไฟมันก็ปิดเราก็ล็อกประตูแล้วนอนไปเลยแล้วประมาณตีห้ารู้สึกตัวหันมาจะกอดภรรยาภรรยาหายพอลงมาข้างล่างภรรยานอนอยู่ที่โซฟาภรรยาโดนล็อกห้องไม่ให้เข้าห้องนั่นกล่าวว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าปกติมีแต่ผู้หญิงไล่ผู้ชายไม่ให้นอนนี่ฉันมาถึงจุดที่ฉันต้องนอนโซฟาแล้วเหรอคืนนั้นร้องห่มร้องไห้ดราม่าถามว่าถึงขั้นจะหย่าเลยแนทกล่าวว่าคือแนทเคยพูดกับพี่เขตคนรักกันเขาไม่ทำร้ายกันโดยตั้งใจไม่ว่าด้วยร่างกายจิตใจหรืออะไรก็ตามแล้วแนทรู้สึกว่านี่มันเป็นการทำร้ายกันอย่างรุนแรงแนทบอกว่าไม่ได้ละอยู่ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก นิวส์ เฮดไลน์ ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ